ณเวลา 5:58 PM ไป หยุดหยุดหยุดแสบตาแสบตา
ทำไมตอนแรกที่ผมมามันไม่ได้ยินเสียงอะเออ ตัวพี่สัน
มึงโดนประตูหนีบเลย เอ้าทำไม เสียงนั้นหายไปไหน
เสียงฝนอยู่ๆก็หาย
เออ จู่ๆก็หาย อ่านข่าวเลย กดชักโครก <laughs> กดอะไรรัวขนาดนั้นนะ โอ้ยคือโคตรแสบตาโคตรแสบตา
เอ๊ะผมนอนนี้จอง
เฮ้ยโดนแย่งไง กูนอนโซฟาเลย
เฮ้ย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 พี่ พี่เข้ามาดูดิ
อะไรวะ เดี๋ยว <laughs> โดนฉลามตอกแล้ว
เดี๋ยว
นี่นะนอนกันไปเลยอะ แล้วฝนก็กลับมาเลยนะ ตรวจสอบเพื่อนร่วมห้อง
เปิด เพื่อน
เสียงอะไร ยังมีตัวอะไรเดินข้างนอกวะ
โอ้โอ้กระตุก
กูโดนแล้วกูโดนฉลามตก เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนร่วมห้อง
ไอโย
เอยโย
อ้าว แล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายแล้วไอ้บีไอ้ดูไอ้บี
อู้ มันเล่นแบบตัวความคิดเราเองพี่
เสียงอะไรปะ
ถอดแว่นเลยกู จังหวะนี้
ค้นหาสิ่งที่จะ
โอ้ผมรู้จักเพลงนี้
ช่วย อ้าวไอ้น้อง เลขมันไม่คุ้นเลยนะน้อง
หึเสียงอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูมองเห็นตัวกู
<chuckles> เห็นตัวเองเฉยเลย
แล้วทีวีเปิด
พี่สัน
อะไร
พี่ทำลงไป
ทำอะไร
พี่ปิดประตูอัดหน้าใส่ผม
ไม่ได้ปิด
อืม เออพี่
<laughs>
โอ้เสียงโคตรดังเลยโอ้
เฮีย ดูเสียงดิ
พี่ไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมเสียงดังอย่างพี่
จะรู้เหรอ เฮ้ย
อ๋อแค่ทีวีโอ้
ทำไมตรงนี้มันโล้นจังวะ
คิดไปเอง
ตรงนี้มันโล้นมะ
ตรงไหนวะพี่
เนี่ย
เอ๊ะ อ้าว
ทีวีหาย ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ปล่องไฟหาย
เออไฟหายไปไหนวะ
เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้
โอ้ผมเห็นตัวเองเชื่อวะ
เฮ้ย
โอ้ย
เหี้ยอะไรอะ อะไรอะ
แม่งตัวหนังสือมันขยับอ่านไม่ได้
เอ้ยผมบีบคอตายแล้วพี่
<laughs>
<chuckles> เฮ้ยจะตายแล้วพี่
บีบคอตาย
<chuckles>
มันแม่เราทำอะ
น่าทำอย่างนี้อะพี่
อันนี้คือ กูเห็นตัวเองแล้ว <laughs> ไม่เราหารหัสแหละ
น่าตอบพี่อะ
นี่ไง สี่ เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ พี่ลองเดินออกไปดูนอกบ้านดิพี่
มันออกมาได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิ
แล้วทีวีนี่มึงไม่พัง มึงไม่ปิดไปสักทีวะ เราจะปิดทีวียังไงอะ เสียงตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แอบก่อนเลย <laughs> อุ้ยไอ้เหี้ย มึงมายืนอะไรตรงนี้
<laughs> ผมก็สงสัยไงว่าพี่ทำอะไรอยู่
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ พี่จะรู้ไหม
โอ้ my gosh
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ว้ายอุ้ย
ปุ๊บปิดตัวแล้ว
นิ่งไว้
กูเห็นตัวเอง
ไม่นิ่งแล้วตอนนี้
อะไรอะ
อะไร
เคล็ดลับการหายใจ กั้นหายใจ
ลมหายใจค้างทัดซ้อน
อีที่หน้าต่างอันนี้คือ
หายใจต้องมีเคล็ดลับด้วยเหรอ
เฮ้ยในทีวีมีสวิตช์ด้วยน้อง
ชีวิตเราอะพี่เอ๊ะทำไมมีไฟตรงนั้นอ่ะ
โอ้ทำไมไฟมันเป็นงั้นล่ะ
อ้าว
อัญเชิญบอสอ่ะพี่
น่าสงสัย
พิธีเรือบูชานี่มันมีนี่ด้วย เสียงอะไรอะ
What
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
what what what
พี่จะเข้าคนเดียวดิ
กูกลัว
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
มันออกไม่ได้ใช่ไหมข้างนอกอะ
ไม่แน่ใจพี่ลองเดิน
ใช่
ไม่ได้
ออกไปดิ
<laughs> มันออกได้ปะ แต่กูไม่ออกแล้วนะ จะไม่ให้เราทำอะไรต่อ
ไม่รู้ไม่รู้
อุ๊ยกูมองเห็นตัวเองเยอะ
เด็กๆอย่างเงี้ยปิดแล้ว
ไปแล้ว กูเข้าแล้ว
ไม่ชอบเลยตอนเสียงเพลงแปลก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไฟกระพริบ
เฮ้ยรัชมา
โอ้ยคนละกระพริบอันนี้กระพริบแสบตา
ไปกับพี่
แต่ กูเห็นตัวเอง ถ้ากูจ้องจะเป็นไร
โอ้เห็นตัวเอง หน้าตอกมากเมื่อกี้หายไปไหนละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยนี่ออกไปกันยังเนี่ยทำไมกูไม่เห็นใคร
อืม
เห็นอะไรสีแดงๆตรงนั้นนะ
ทำไมเสียงบรรยากาศด้านนอกมันน่ากลัวจังวะ
อะไรแดงๆครับพี่
ไม่รู้อยู่นู่นเนี่ย
อาจจะติดไฟหลอด LED สีแดงก็ได้ ตัวปลอมไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่
บ่
เฮ้ย
ไร
เฮ้ย กูเห็นคุณเจใช่ปะ เนี่ยเห็นปะ
ไหนวะ
ไหนวะ
เนี่ย
มาไงมันมาไงวะเนี่ย
ตรงไหน
อุ๊ย
อู้ อู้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 
What the fuck happened?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
What What
เฮ้ย
what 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 what
เฮ้ยกูเห็นตัวเองกันสัตว์เลย
What the fuck happened?
กูยังเห็นแขนอยู่เลยน่ะกูยังเห็นแขนกูอยู่เลยน่ะ
โอ้ my god
จะดูเพลงมันดิ
เพลงโคตรบิว
Oh my god ไอ้เหี้ยขนลุกเลยไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยขนลุกจริงเลยเนี่ย
ทำไมกูเห็นตัวกูยืนอยู่แค่นี้ กูเดินสิงแล้วเอ้า เฮ้ยมึงปิดทำไมมึงปิดทำไม ปิดทำไม ปิดทำไม โอ้ <laughs> ประตูห้องไหนเปิดวะ
อู้
เสียงอะไรเดิน อ้าว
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 เน็ตหลุดหรือออกเกม
อ้าว hotspot หลุดไอ้คุยเอ้ย
<laughs> เน็ตหลุดเลย
ภาษามันคืออะไรวะ
เลย
มี hotspot
อ้าว
เฮ้ยแล้วมันกลับเข้าเกมไม่ได้
เราต้องออกไปรับไหม
อืมได้ดีพี่หรือไง
เรายัง
อยู่ต่ออยู่ต่อพี่อยู่ต่อ
เรา
อ้าว อยู่ต่อแต่มึงออกก่อนกู
<laughs>
มึงออกไปรับเลย
อยู่ต่อเราออกก่อน
อ๋อ
คือต้องการ อ๋อ
นี่ไง กั้นหายใจค้างไว้อะ
เอาแล้ว
อุ๊ย
เอาแล้วเดี๋ยวนะไอ้กอซิลล่ายังอยู่วะเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยปิดประตูทำไม เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรพี่ เทียนเหรอเทียนหัวใจตา นะฮะ เทียนทั่วโลกแล้วก็พระจันทร์
เทียนหัวใจ ตา
เนี่ยกังหัน3
กังหัน
เอา ทวนเข็มนาฬิกาดีกว่า เสียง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 
Excuse me what happened เห็นหน้าตัวเองแม่งโผล่เต็มหน้ากูเลยสัส Get out
อันนี้เลข อะไรวะ
Get out
<coughs> 6 6วงกลม6
สี่ใบพัด
อ้าว
3
สาม
เปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้ว
ใส่มั่ว คิดว่าใช่เปิดได้แล้ว ใช่ไหม
นั่น
มันหายไปแล้ว
นาฬิกาหมุนไวมากเลยอะ
อะไรเลิกเรียนแล้วเหรอ
เวบเลย ไม่รู้กูแอบ
อ๋อไม่ใช่ ผมคือ Skibidi ดำๆนี้
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเสียงอุ้ยพ่อมึงเหอะ
โอ้ชิต
แล้วกูเล่นตอนมืดไอ้เหี้ย กูกลัวนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่กลัว
โดนเล่นเลย
Jesus Christ
ก็ซิล่าออกไปยังเนี่ย
เอ้ยแต่กูเช็คกอซิลล่าดิอ้าว
Dot dot dot
กอซิลล่ายังอยู่นี่คือโลกของคุณ
That's you That is your work.
คุณ สามารถตื่นได้หรือ ไม่
Can you wake up?
ให้ฉันโชว์บางอย่างให้ คุณดู
Let me show you something.
บางสิ่งที่คุณอาจจินตนาการ
Something you may have imagined before. Sweet dream.
ฝันดีนะ